สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นมือวันที่ยี่สิบสอง เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งราคาควายอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับนะ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ มีควายเข้ามาปลาไปอยู่ครับมื้อนี้ ว่าหลายปานไหนนะครับเนาะ นายห้อยก็เข้ามาปลาไปโอ้เป็น คือ มีใบมี มันจะน้อยเป็นงู ควายแม่บ่ครับเนี่ย
เลือกครับ
ก็ก็ถึงนะครับเนาะอ๋อใบใบนี่ใบเกิดเพิ่นบ่
ใบเกิดครับ
อ๋อใบเกิด ตัวนี้เพิ่นมีใบเกิดให้นะครับเด้อ
สามหมื่นเจ็ด
ครับผมพอพันธุ์เพิ่นตัวใดเนาะครับ พยัคฆ์อีสาน
แม่นครับ
นี่ครับใบเกิดเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์มีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้อ เทิกนี่ ได้การครับนี่ มีใบมีหลอดให้พร้อมเนาะครับเนาะ พอพันธุ์เพิ่นกับพยัคฆ์อีสานแหละครับผม นี่ครับบรรทายเพิ่น ขายดี นั่นแหละครับ ความสูงที่อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเกณฑ์นี้นะครับเนาะ
เอามือตามตาเขา
ความสูงเพิ่น
เขาเพราะว่าเขากันเรื่องในสนามกันกัน
เจ้าคือสิฮู้เจ้าว่ามันเจ้าของควายเพิ่นสิว่า ผมวัดจากลำโตผมเองนะครับเนาะ นี่ครับอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะความสูงเพิ่น ถ้าว่าไรผมก็ร้อยสี่สิบขึ้นครับ เอาฝากได้ฝากเบอร์โทรไปแน่นะห้อย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
หกเจ็ดแปดสาม
ครับผม
อำเภอพะนาครับ
อำเภอพะนาเนาะครับเนาะ
ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโลสั่นเพิ่นว่าอยากได้ไปเฮ็ด พอพันธุ์คุ้มฝูงในการนะครับเด้อเมื่อไปเป็นพอพันธุ์ตามบ้านเนาะครับเนาะรับสมตามบ้านได้การครับนี่ ใบหลอดเพิ่นมีให้พร้อมครับ บ่ได้ถือเป็นการอ้างอิงมียืนยันเนาะครับเนาะเอกสาร
กล้วยได้ปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนเนาะครับเนาะ รายละเอียดแต่ฮั้วเฉ่าเย่าไม่ได้ถามกับจังโทรถามในห้อยเพิ่นนะครับเนาะ เบอร์โทรก็ขอให้เนาะครับเนาะ เอามันๆครับผม โอ้ทางนี้ก็ได้ เอาหางง่ายดีเลยวะ โอ้เลขเลขการนี้ด้วยครับ เอาแม่ลูกก่อนแม่ลูกไหลไปไหนแล้วครับเนี่ย เปิดไปไหนไปไหนครับเจ๊บาน
สี่ห้า
เปิดไปสี่หาเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่บ่ครับ
ถูก
อ๋อแม่ลูกลูกเถอะเปิดไปสี่หมื่นห้าครับครับผม ลูกแรกเนาะครับเนาะ เป็นควายลูกแรกแม่เพิ่นสมอีกหรอบ่ครับ
สมแล้วสมแล้ว
สมแล้วเนาะครับเนาะสมโตบ่ครับทั้งดอด
สมโต
ผมโตมาเนาะครับเนาะ
สี่เดือน
สี่เดือนโอ้ ผมโตมาได้สี่เดือนนะครับผม ระดับความสูงของเพิ่นนี่สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับเนาะ ในเกณฑ์นี้ครับผม
โอ้ยโทรศัพท์ลืมเลยมื้อเช้า
ครับ
โทรศัพท์มาเนี่ย
ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับนายห้อยมีเบอร์โทรป่ะครับ
บ่ครับลืมโทรศัพท์ยังบ่มื้อเช้า
ลืมโทรศัพท์นายห้อยลืมโทรศัพท์นะครับเนาะแต่ว่าโยมเพื่อตะการนะครับเนาะ
แม่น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 
ครับผม กันอยากได้มาเบิ่ง นัดหนาเขามาเบิ่งนะครับเด้อ ก็มี บ่าวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อย ชุดหนึ่งครับผม
เยอะมันเนี่ย
พอดีในห้อยเพิ่นพอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดีนะครับเนาะแต่ว่าบักเถิกนี่งามเป็นงามนะครับเด้อ มันหย่องง้อเขาเจ้าเด้อมันหย่องควายเขาเจ้าเด้อครับเด้อ งามดีครับผมอัตลักษณ์ดีเนาะครับเนาะ ขนสีดอกเก้าดี ควายแม่ ควายผู้นี่ครับผม มีตัวผู้ตัวแม่เนาะครับเนาะนี่ผู้ครับผม ตัวแม่จักบาทเนาะครับตัวแม่คน
ตัวเมียสองหมื่น
ตัวแม่สองหมื่นนะครับเนาะ ตัวแม่นี่สองหมื่นบาท
ตัวนั้นสองสี่
ตัวนี้สองสี่นะครับ
ครับผม
สองหมื่นสองสี่ ครับนี่นะครับ เอาไปเป็นคู่กันได้พอดีครับนี่ ได้การเลยครับ ถ้าอยากเลี้ยงควายนะครับเนาะ ว่าได้ไปหาพอพันธุ์ยากตัวนี้ก็ สายพันธุ์ก็สีมาดีแล้วครับควายตัวนี้ตัวผู้นะครับเนาะ
เอาเลยคุณลุงเอาเลย
สี่แล้วได้ก็สี่หมื่นสี่พันนะครับเนี่ย
แม่น
จังถักมาจังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ จังแน่
เอาเบอร์โทรนำเขาสองเขา
นั่นครับ
เออนั่งนั่นละ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายนี่
ได้ก็ได้ไม่ยิงก็ได้
เอาครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับ ไฟสองตัว
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สิบ
นี่ยัง
เก้าห้าห้า เออเก้าหก
ครับผมเอาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
เออ ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
สิบ เก้าห้าห้าเก้าหก
ครับผม
ก็อยู่บนว่าซั่นโทรมาบ่ได้ก็ได้กลางคืนก็ได้สองทุ่มทุ่มหนึ่งได้เบิด
นี่นะครับเพิ่นมา
หกทุ่มก็ได้เด้อพ่อบอกมาตู้มาโลด
แม่บ้านแม่บ้านก็พอบ้านเพิ่นมาน้ำกันเนาะครับเนาะ
สาวน้อย มื้อนึงนี่
ครับมันมันครับผม อืม เอา เดี๋ยวถามมันก็สิถามทุกตัวเนาะครับเนาะ เป็นว่าควายแม่ลูกอีกครับเนี่ย ชุดนี้
ฮัลโหล
แม่เพิ่นก็สิอยู่ในเกณฑ์นั่นนะครับเด้อ ยี่สิบห้าสามสิบอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะ ตัวหนาดีครับผม หลายปานใดล่ะแม่ห้อยแม่ลูกคมนี่
ว่าอยากสามหมื่นแปดพันห้า
สามหมื่นแปดพันห้าแล้วครับเนาะ
ต่อได้
ก็ได้คือเก่าสั่นในห้อยมา ตามสไตล์ รักการค้าล่ะครับผมต่อได้คือเก่านะครับเนาะ
ต่อได้
ครับผม ครับนี่ครับมีเบอร์โทรป่ะครับฝากไว้น้ำเนี่ย
เบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสี่
สามห้าสี่
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งนะครับเนาะ ครับผมมันๆครับ มาเบิ่งควายแม่ลูก ลูกผู้กันครับ ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะระดับความสูงนี่ บ่มีเลขโทรนะครับเนาะโอ้ในห้อยเพิ่นออกตัวแล้วครับ บ่มีเลขโทรสั่นครับคือสิคือสิหลายช่องอยู่ครับมามาถ่ายน้ำเพิ่น
หกหมื่น
อ๋อครับครับ แต่ว่าควายหนาดีเด้อครับเด้อควายแม่นี่นะครับเนาะ คือสิเป็นลูกแรกให้จังไดเนี่ยครับบ่เกินนี้นะครับ
แปด
ครับผม เอา พอเดี๋ยวถามแล้วก็ราคานะครับหลายปานใดเนาะครับ
ราคาหกหมื่น
หกหมื่นนะครับเนาะแม่ลูกลูกผู้เพิ่นเปิดไว้หกหมื่นครับผม อ่าพิกัดบ้านอยู่เลยครับบอกพิกัดบ้านก็ได้ครับ บ้านหมองบ้านใหญ่อยู่นะครับ
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหยังครับ
ตำบลตะการนี่นะ
ตำบลตะการ
โอ้ตำบลไฟ
ตำบลห้วยฝายอำเภอตะการนะครับเนาะ ครับผมขึ้นมากอยากได้ก็ อยากแวะมาหาเพิ่นก็ได้นะครับเด้อ ชื่อว่าพ่อหยังก็ครับ
พ่อใหญ่บุญช่วย
คุณยายบุญช่วยนะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับเนาะ
บ่เฮ็ดบ่เล่นบ่เฮ็ดบ่เป็นครับเพื่อน
ครับผมเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะครับเนาะ ครับมันๆครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็ทีรีทีรีมาหาเพิ่นโลดเด้อครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นนี่ก็สิเกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับผม ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะ ควายก็เลยหลอลงแล้วครับ เอานะครับเดี๋ยวนี้ ควายก็เริ่มขยับเขยื่อนสิ ไปประจำการเขากับคอกแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเริ่มสายขึ้นมาแล้ว สายแล้วก็สิกลับบ้านนะครับผู้ใดก็ได้เพราะว่าควายอยู่ โดนบ่ได้นะครับเนาะฮ้อนบ่ได้ครับผมบ่คืองัวครับ งัวนี่ฮ้อนก็พอทนได้ครับแต่ว่าควายนี่ทนบ่ได้นะครับเด้อ เอาละคลิปนี้ก็ที่จบคลิปไว้ไว้สำนี้นะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ ของฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ บอกข่าวดีนะครับเนาะ สำหรับการซื้อขายกันแล้วนะครับเด้อถึงฮั้วเฉ่าเย่าไล่ลงไปบ่มีผู้รับส่งให้ก็ โทรหาฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อรับจัดส่งให้ครับผม ทั่วไทยครับผมหกล้อมีเนาะครับเนาะ ปิกอัพก็มี หลายโตก็หกล้อครับผม น้อยโตกับปิกอัพครับ รับส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับ แฟนเพจแฟนครับใกล้ไกล โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าได้นะครับเด้อ สำหรับตกลงซื้อขายกันได้แล้วก็โทรหาฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ บ่ผิดหวังครับผม นี่ครับตลาดงัวยังอยู่อยู่ครับแต่ว่าแถบนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็ ถามเบิ้งให้เนาะครับเนาะ แต่ละตนแต่ละตัวฮั้วเฉ่าเย่าถามให้เบิ้งเนาะครับเด้อ มองนี้นะครับเนาะ